วารสารเสนาธิปัตย์ปีที่ ห้าสิบเก้า ฉบับที่ สาม เดือนกันยายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้เสนอบทความสรุปบทเรียนยุทธการกระชับวงล้อมพื้นที่ราชประสงค์ในวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยหัวหน้าควง มีการพูดถึงความสำเร็จทางยุทธการกระชับวงล้อมพื้นที่ราชประสงค์สืบเนื่องจากความเป็นเอกภาพของรัฐกับกองทัพและเปิดยุทธการกระชับวงล้อมที่มีความชัดเจนทางการเมืองคือการยุติการชุมนุมไม่ใช้การกระชับวงล้อมเพื่อเปิดการเจรจาอีกโดยมีการสั่งการในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมทำให้ฝ่ายทหารเริ่มปฏิบัติการตามยุทธการที่ได้วางไว้เริ่มตั้งแต่ภาษาคำว่ากระชับวงล้อมไม่ใช้การสลายม็อบคือการปราบม็อบและการปิดล้อมซึ่งส่งผลจิตวิทยาระดับยุทธศาสตร์ทำให้เกิดการผ่อนคลายมาตรการตัดน้ำตัดไฟตัดระบบการส่งกำลังบำรุงเป็นการสร้างแรงกดดันให้กับม็อบราชประสงค์ความมีเอกภาพของรัฐบาลและกองทัพแม้ว่าจะไม่ลงรอยกันบ้างในการแก้ไขปัญหาเรื่องการใช้กำลังทหารขอคืนพื้นที่ในวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บริเวณสี่แยกคอกวัวกลายเป็นหลอกหลอนผู้นำกองทัพอยู่เสมอ แต่เมื่อได้ประเมินทางยุทธศาสตร์มีความคุ้มค่าและมองเห็นความสำเร็จรัฐบาลกับกองทัพหันมาร่วมมือกันเปิดยุทธการครั้งนี้อย่างมั่นใจและความร่วมมือทุกเหล่าทัพโดยการประกาศวันหยุดราชการของรัฐบาล การทำงานด้านข่าวสารผ่านกรมประชาสัมพันธ์ผ่านโทรทัศน์ เอ็น บี ที การแถลงข่าวของสอช รวมทั้งการสื่อสารกับนานาชาติโดยผ่านรองเลขาธิการคณะรัฐมนตรีและกระทรวงการต่างประเทศ การชี้แจงเรื่องการใช้อาวุธการใช้หน่วยสไนเปอร์สามารถทำได้อย่างทันท่วงทีมีการควบคุมการติดต่อสื่อสารทุกระบบซึ่งเป็นงานยุทธศาสตร์ที่สำคัญเมื่อกระทรวง ไอ ซี ที สั่งปิดเว็บไซต์ Facebook และ Twitter ของเครือข่ายอดีตนายกรัฐมนตรีมีการทำงานสอดคล้องกับกรมสอบสวนคดีพิเศษในเรื่องการทำธุรกรรมทางการเงินของผู้ต้องสงสัยมีการนำคดีการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงกับคดีการก่อการร้ายมาเป็นคดีของกรมสอบสวนคดีพิเศษทำให้คดีมีความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพและมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สิบเอ็ด หน่วยงานมาช่วยกันทำคดีการก่อการร้ายถือเป็นการสร้างความเข้มข้นของการบังคับใช้กฎหมายอย่างมาก จุดอ่อนของกลุ่มนปชกลายเป็นจุดแข็งของรัฐบาลคือการถอนตัวของนายวีระมุสิกพงศ์และการเสียชีวิตของพลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือเสแดงถือเป็นสัญญาณแห่งความพ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์เพราะกลุ่มนปชไม่มีหัวระดับยุทธศาสตร์ทางการเมืองและไม่มีหัวเสระดับยุทธศาสตร์ทางทหารในการวางแผนตั้งรับในกรณีที่ทหารเข้าสลายม็อบนปช นอกจากนี้แผนยุทธการสลายม็อบราชประสงค์ถูกกำหนดดีเดย์ตั้งแต่ตีสามครึ่งของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ตั้งแต่หน่วยสไนเปอร์ยึดพื้นที่สูงข่มของตึกบนถนนวิทยุ อาคารเคี่ยนหงวน สะพานสารสิน อาคารบางกอกเคเบิล และการยึดพื้นที่สวนลุมพินีได้ก่อนสว่าง ในข้อความหนึ่งระบุว่าการปฏิบัติการใช้กำลังทหาร สองหมื่น นาย การสูญเสียทหารหนึ่งนาย กับการบาดเจ็บจำนวนหนึ่ง ถือเป็นความสูญเสียที่ยอมรับได้ ซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้มีการใช้ทหารเต็มรูปแบบ มีการใช้กระสุนจริง จากกำลังหน่วยรบหลักของเหล่าทหารราบ เหล่าทหารม้า และการส่งกองกำลังทางอากาศ อาจเรียกได้ว่าเป็นการรบในเมืองที่ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารเต็มอัตราศึก ทั้งกำลัง อาวุธประจำกายที่ทันสมัย ชุดสไนเปอร์ หน่วยยานเกราะ นอกจากนี้ยังได้มีการเสนอแนะยุทธการบางตอนว่าควรสนับสนุนให้พลมสองรอ ในภารกิจการปฏิบัติการรบในเมืองอย่างเต็มขนาด เพื่อจะเป็นหลักประกันการบุกทะลวงแนวตั้งรับของกลุ่มประท้วงในอนาคต